ผลการดำเนินงานประจำเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอถลาง ภายใต้การบริหารงานโดยนางสาวกนกอรมาตครผู้อำนวยการกศนอำเภอกะทู้ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกะทู้รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอถลาง ห้า มกราคมนางสาวกนกอรมาตครผู้อำนวยการกศนอำเภอกะทู้ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกะทู้รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอถลาง มอบหมายให้ครูและบุคลากรสกรอำเภอถลางร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดมงคลวรารามหรือวัดนายาง ตำบลสาคูอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตโดยมีนายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธี ลงนามถวายพระพรชัยและนำกล่าวราชสดุดีถวายพระพรชัยมงคล สิบห้า มกราคมคณะครูและบุคลากรสกรอำเภอถลางเข้าร่วมพิธีมอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์แก่ผู้อำนวยการ ผู้บริหารและบุคลากรสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดภูเก็ตซึ่งจัดโดยสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดภูเก็ต พร้อมทั้งร่วมประชุมประจำเดือนธันวาคมครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมอันดามันสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดภูเก็ต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอถลางได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามแผนตารางการพบกลุ่มของสกรตำบลหกตำบลและศูนย์การเรียนรู้ชุมชนทั้งสองแห่ง ทั้งยังมีการจัดโครงการพัฒนาศักยภาพให้กับนักศึกษาเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในด้านความรู้ทางวิชาการและทักษะในการดำเนินชีวิต สิบเจ็ดถึงสิบแปด มกราคมคณะครูและบุคลากรสกรอำเภอถลางนำนักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันสกรภูเก็ตเกม สองพันยี่สิบสี่ ต้านยาเสพติดซึ่งจัดโดยสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดภูเก็ตโดยมีนายนรศักดิ์สุขสมบูรณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธีเปิดและนางสาวหลิงฟ้าขันติรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดภูเก็ตเป็นผู้กล่าวรายงาน และมีการแสดงของโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลรัศดาร่วมกับนักศึกษาสกรณสนามกีฬาสะพานหินจังหวัดภูเก็ต สิบเอ็ด มกราคม นางสาวกนกอรมาศนครผู้อำนวยการกศนอำเภอกระทู้ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกระทู้รักษาการตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอถลาง มอบหมายให้นายวรากรลิ่มทองบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอถลาง จัดกิจกรรมสานสัมพันธ์ครูและนักศึกษาสครอำเภอถลางเนื่องในวันครูแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีกิจกรรมประดิษฐ์ที่คั่นหนังสือแฟนซีกิจกรรมมอดทึ่งชวนอ่าน และกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาห้องสมุดณห้องสมุดประชาชนอำเภอถลาง สิบสาม มกราคมคณะครูและบุคลากรสครอำเภอถลางได้รับมอบหมายจากนางสาวกนกรมาศนครผู้อำนวยการกศนอำเภอกระทู้ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกระทู้รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอถลางร่วมจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกับภาคีเครือข่ายในเขตพื้นที่อำเภอถลาง ตำบลเทพกษัตรีจัดณวัดม่วงกุมารพัฒน์และอนุสรณ์สถานเจ็ดวีรชน ตำบลป่าคลอกจัดณบริเวณหาดท่าหลา ตำบลศรีสุนทรจัดขึ้นณขุมน้ำบางมารวน โดยมีกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้และกิจกรรมนันทนาการต่างๆอาทิเช่นกิจกรรมเหยียบลูกโป่งกิจกรรมโยนห่วงกิจกรรมล้วงไข่ลุ้นโชคกิจกรรมตอบคำถามเป็นต้น ยี่สิบ มกราคมนายไตรทศมโนสถหัวหน้างานอัธยาศัยนายวรากรลิ่มทองบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอถลางนางสาวพนิพรผลทวีครูกศนตำบลศรีสุนทร ร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ณเรือนจำจังหวัดภูเก็ต แปดถึงเก้า มกราคมนางนิชมนธนกฤษขจรกุลครูอาสาสมัคร เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาสมรรถนะครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขับเคลื่อนเป้าหมายของสหประชาชาติว่าด้วยการพัฒนาที่ยั่งยืนด้านการศึกษาเป้าหมายหลักที่สี่ ระดับพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้โดยสถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคใต้ณโรงแรมสยามออเรนทัล อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ยี่สิบห้า มกราคมนางสาวกนกรมาศนครผู้อำนวยการกศนอำเภอกระทู้ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกระทู้รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอถลาง คณะครูและบุคลากรสครอำเภอถลางร่วมต้อนรับว่าที่ร้อยเอกวิสารปัญญชุน รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ตรวจราช ตรวจราชการเพื่อรับฟังข้อมูลและปัญหาในการดำเนินงานณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอถลาง ยี่สิบเก้า ธันวาคม ถึง หก มกราคม นางสาวกนกอร มาศนคร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกะทู้ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกะทู้ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอถลาง มอบหมายให้ครูและบุคลากรสกรอำเภอถลาง เข้าร่วมจัดกิจกรรมในงานประจำปีของดีภูเก็ต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เวทีกลางสะพานหิน ตำบลตลาดใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต แปด มกราคม นายบุญภพสงวนทรัพย์ครูกศนตำบลสาคู และนายวรากรลิ่มทองบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอถลาง ร่วมเป็นคณะกรรมการในการตัดสินการแข่งขันกีฬา อีสปอร์ต ณ สกรอำเภอกะทู้ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอกะทู้ สิบเอ็ด มกราคม นางสาวณัฐการฤทธิพัฒน์ครูกศนตำบลป่าคลอก นำนักศึกษาสกรตำบลป่าคลอก จัดกิจกรรมทำความสะอาดลานวัดป่าคลอก และขนดินถมโคลนกล้วย เนื่องในสัปดาห์วันครู ณ วัดโสพลวราราม หรือวัดป่าคลอก หมู่สอง ตำบลป่าคลอก งานนี้มีนักศึกษาเข้าร่วมทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด คน สิบเอ็ด มกราคม นายกฤษดาสุลักษณ์ครูกศนตำบลไม้ขาวนำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมภายใต้โครงการปล่อยพันธุ์กุ้งแช่บ๊วยจำนวน หนึ่งล้านตัว ร่วมกับสำนักงานประมงจังหวัดภูเก็ต ผู้นำชุมชนและพี่น้องชาวเล งานนี้จัดขึ้นณบริเวณชุมชนชาวเลบ้านหินลูกเดียวหมู่ที่ห้าตำบลไม้ขาวอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต สิบเอ็ด มกราคม นายปุณภพสงวนทรัพย์ครูกศนตำบลสาคูเข้าร่วมประชุมและทำหนังสือข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ในการดำเนินงาน ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้พื้นที่ตำบลสาคูเป็นฐานในการพัฒนาภายใต้กลไกเครือข่าย ผู้นำการเปลี่ยนแปลงระดับตำบลให้มีความเข้มแข็งทั้งสามมิติ ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลสาคูอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต สิบเอ็ด มกราคม ข้าราชการครูบุคลากรสกรอำเภอถลาง เข้าร่วมกิจกรรมสกลส่งความรู้ให้น้องประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปันความสุขให้น้องเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่และวันเด็ก โดยสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดภูเก็ต ในโอกาสนี้มีนายสุพนัสหลักเมืองผู้อำนวยการสกสคจังหวัดภูเก็ต นายธีรพงษ์เถาแดงรองนายกเทศบาลตำบลราวัย และว่าที่พันตำรวจตรีจารุวรรณพลรัตน์จากสภ.ถลาง เข้าร่วมเป็นเกียรติมอบสิ่งของให้กับเด็กและเยาวชน ณ ชุมชนบ้านไทยใหม่ ตำบลราวัย อำเภอจากเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต ยี่สิบสี่ มกราคม นางสาวกนกอร มนคร ผู้อำนวยการกศนอำเภอกระทู้ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกระทู้ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอถลาง และคณะครู เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดนิทรรศการจัดกระบวนการเรียนรู้ของสกรอำเภอถลาง ให้กับนักศึกษาในเรือนจำในบริเวณฝ่ายการศึกษาและการพัฒนาจิตใจ ณ เรือนจำจังหวัดภูเก็ตครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมคอซิมบี้ชั้น สาม เรือนจำจังหวัดภูเก็ตอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต พร้อมทั้งมอบหนังสือเรียนหนังสือเตรียมสอบหนังสือวัดผลระดับชาติ เอ็น เน็ต และหนังสืออ่านเพิ่มเติมความรู้ในหมวดเทคโนโลยีจำนวน หกร้อย เล่ม ยี่สิบห้า มกราคม นางกิรติกาศรีจันทร์และนายสุรัตน์สุเสรีครูกศนตำบลเทพกษัตรีเข้าร่วมโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขพัฒนาวัดตามแนวทางห้าสณวัดบ้านดอนหมู่สี่ตำบลเทพกษัตรีงานนี้มีนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้นเจ็ดคน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอถลางขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมวิดีทัศน์สรุปผลงานประจำเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ